เฮ้ยสวัสดีจ้าร้านเปิดแล้วนะจ๊ะนี่มีของขายเยอะแยะเลยร้านจากฟีนฟาแฟมิลี่เย่ เอ๊ะแต่ทำไมป่านนี้แล้ว ลูกค้าไม่เข้าร้านเราเลยเนี่ยเฮ้ยเซ็งจริงๆเลยนั่งดูไอจีหน่อยดีกว่าเฮ้ยเบื่อชะมัดเลยช่วงนี้ อุ้ยทำไมช่วงนี้ขายไม่ดีเลยลองโพสต์รูปหน่อยดีกว่าเช็คเช็คเช็ค เช็ค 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 ขายของกับของเช็ค สวัสดีจ้า สวัสดีคุณตำรวจเฮ้ย คุณตำรวจไปเอาอะไรมาเนี่ยเธอ ฮะ ก็ ช่วงนี้คนร้ายเยอะโจรเยอะใช่ไหม
ใช่
โห
เอาแล้วช่วงนี้ขายดีไหมเนี่ย
อืมก็ขายได้อยู่แหละแต่วันนี้ยังไม่ค่อยขายได้เลยแต่วันนี้ยังไม่ได้เลยไม่รู้ทำไมไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
อืมเดี๋ยวเราขอเช็คสต็อกก่อนนะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าเจอกัน
เออ
อุ้ยนั่นไงลูกค้ามาแล้วเราคุยกันดีกว่าสวัสดีค่ะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ สวัสดีค่ะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรอคะหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้
อันนี้สองร้อยค่ะ
อันนี้
อันนี้ห้าสิบค่ะ
อันนี้
อันนี้สี่สิบค่ะ
อันนี้
อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ
แล้วอันนี้ Pop It
Pop It อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
อันนี้
อันนี้เก้าสิบบาท
เอ๊จะทำไงดีนะให้แม่ค้าหลงกลเราโดยที่ไม่เอาปืนจี้ ของก็แพง ไม่ใช่สองบาทหนึ่งบาทเฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราต้องหลอกล่อแม่ค้าแล้ว อืมคิดแผนยังไงดีนะ
และในขณะเดียวกันในขณะที่ลูกค้ากำลังยืนคิดอยู่นั้น โทรศัพท์ก็ได้เข้ามาหาแม่ค้าพอดี
เฮ้ยนี่โทรศัพท์เข้านี่นาโชคดีนะที่โทรศัพท์เราอยู่เนี่ยรับสายก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้า ค่ะฮัลโหลค่ะ
บริการเลยค่ะง่ายมากเลยค่ะ
โอ้เฮ้ยหยุดนะขโมยเดี๋ยวไปเลยค่ะขโมยขโมยโทรหาตำรวจดีกว่า
โทรหาตำรวจกันดีกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า
โอเคฮัลโหลติ๊งฮัลโหลค่ะตำรวจ
ค่ะ
คือพอดีว่าตอนที่ร้านฉันนะคะมีขโมยมาค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะรีบๆหน่อยนะคะ เมื่อกี้ขโมยมามาวิ่งไปทางนั้นนะคะตำรวจช่วยหน่อยนะคะ
แล้วเขาแล้วเขาขโมยอะไรไป
เขาขโมย Pop It ไปค่ะเห็นไหมคะตรงนี้โล่งค่ะปกติมันจะเต็มหมดเลยค่ะคุณตำรวจ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปหานะคะ
หน้าตาความโจรนะคะผม
สั้น แล้วก็ใส่เสื้อสีแดง แล้วก็มีตรงนี้เป็นสีดำกางเกงลายมินเนี่ยน และก็เอ่มตัวดำมากเลยค่ะตำรวจเขาวิ่งไปทางนั้นค่ะ
ตำรวจก็รู้แล้วเฮ้ยเขาให้ลักษณะผู้ร้ายมาชัดเจนมากแบบนี้ แสดงว่าตำรวจก็ต้องรู้ตัวผู้ร้ายได้ไม่ยากแน่นอนเลย ใช่ไหมครับคุณตำรวจ
ใช่ค่ะ
โอ้คุณตำรวจเดี๋ยวคุณตำรวจจะต้องไปหาผู้ร้ายให้ได้นะครับ
ค่ะ
เจอแล้วผู้ร้ายไม่ตำรวจเฮ้ย ใจยอมเอาของมาซะใจยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอม รู้ไม่ได้แล้วต้องเรียก Spiderman มาช่วยดีกว่า ฮัลโหล Spiderman
ฮัลโหลค่ะ
ผู้ร้ายมัน อยู่ที่ ถนนเนี่ยมาช่วยหน่อย
โอเคโอเค ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผู้ร้ายอยู่ใช่ไหม
ใช่อยู่
ที่ท่านหนูใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว Spiderman ไปละ
โอเคแค่นี้แหละ
โอเครีบ Spiderman มาแล้ว ผู้ร้ายอยู่ไหน
ไม่อยู่ตรงนู้น นี่กระสุนหมด กระสุนหมด
ทำไงดี โห ไม่เตรียมกระสุนตั้งแต่แรกเลย
เฮ้ย
Spiderman มาแล้ว
เฮ้ย Spiderman คุณตำรวจมาแล้วเฮ้ยตำรวจ ตายแล้วเรา มาเลยไอ้ อะ เดี๋ยว ไม่ได้ก่อนนะคะไม่พี่
Spiderman ขอบคุณมากเลยนะ
เธอ ไป ไป
ไป
ไป ไป
ขอบคุณมากนะคุณตำรวจขอบคุณมาก Spiderman ที่เอาของฉันมาคืนขอบคุณจ้าขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ นี่เธอทีหลังนะไม่อยากขโมยของคนอื่นนะไม่งั้นจะโดนแบบนี้ เฮ้ยจริงเลย ไป ไป
รู้ไหม ว่าการขโมยของมันไม่ดีนะเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับจำไว้นะครับนี่เรามา
นิทานเรื่องนี้นะ
ไม่ใช่นิทานกับลูก
ไม่ใช่ละคร
ละคร
เป็นละคร
สั้น
ละครสั้นเรื่องนี้เนี่ยเรามาแสดงให้ดูว่าการลักขโมยไม่ดีเนาะยังไงก็ต้องโดนตำรวจจับและก็ถ้าตำรวจจับไม่ได้ Spiderman ก็มีเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดว่าทุกคนไอ้ถ้าเกิด ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไล
กดไลค์กดแชร์
ค์กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ
ให้ ใหม่ของ
Friends
แฟมิลี่
Family
ใครอยากให้น้องแสดงอะไรนะครับคอมเมนต์
ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะขอบสำหรับวันนี้นะคะ ก็สนุกกันมากเลยใช่ไหมไปเล่นกันต่อไหมขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้เสียดายที่ยังไม่อยู่
ใช่ ใช่อะไรหรอกไปขอบคุณค่ะ
ยังไม่อยู่ ค่ะ
ไปเล่นกันต่อค่ะ
ค่ะ